คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวกับ RG Zaku ทู นะครับเป็นชา custom นะครับบอกว่าเป็นซาคุของชานั่นเองนี่นี่นี่ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าผมซื้อมาเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อดิบไปแล้วก็ตั้งโชว์ไว้ในตู้โชว์ไว้นะ แล้วก็ ไม่ได้ตัดเส้น แล้วก็ติดสติกเกอร์ แล้วทีนี้พอเก็บไว้นานๆเนี่ยสติกเกอร์มันลอกนะครับ แล้วก็ อยากเอามา renovate เนาะผมก็ทำการตัดเส้นไปนะครับ ตัวนี้ทำการตัดเส้นไป แล้วก็ชิ้นส่วนตรงไหนอะที่มันหลุดออกง่ายเนี่ย ผมก็ทำการติดกาวไปเลย จะได้ไม่ต้องให้มันหลุดอีกนะครับ แล้วก็ทำการติด decal น้ำแทนตัวสติกเกอร์แทนนะครับ ส่วนแรกนะครับที่ผมคิดว่ามันหลุดง่ายนะ ก็คือตรงส่วนของกระโปรงข้างนะครับ กระโปรงอ่ะมันจะมี part ชิ้นข้างในนะครับ ที่เป็นสีเทาๆอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ต้องติดกัน แต่ผมรู้สึกว่า part สีเทากับไอ้ตัวกระโปรงตัวเนี้ยมันหลุดออกง่ายนะครับ ผมก็เลยติดกาวไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องให้มันหลุดอีกนะครับกับอีกส่วนหนึ่งอ่ะที่ผมคิดว่าเป็นเป็นส่วนที่ RG ในรุ่นแรกๆเนี่ยเป็นกันทุกตัวนะ นั่นก็คือตัว มือนั่นเอง นิ้วมือนะครับ นิ้วมือสำหรับ RG เนี่ยมันจะเป็นนิ้วมือที่เป็นแบบว่าแยกออกมานะ แล้วก็มันเป็น ball joint ไง แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเพราะว่ามันเสื่อมหรือว่า แต่ผมรู้สึกว่ามันหลุดตั้งแต่ตอนที่ผมซื้อแรกๆแล้วนะ ก็คือ ball joint มันหลุดได้ง่ายนะครับ ดังนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าเอากาวทาตัว ball joint ไปเลยนะครับ แล้วก็โอเคว่ามันก็จะมีส่วนที่นิ้วมันจะขยับได้นะครับในส่วนปลายอยู่นะ แต่ว่าตัวที่ติดกับมืออ่ะผมเอาติดกันไปเลย แต่กาวตาช้างมันติดไม่ค่อยอยู่นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนตรงนี้มันเป็น พี ซี ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอาจจะซื้อตัวกาวทามิยะที่เป็นกาวของ พี ซี โดยเฉพาะนะครับ เอามาแต้มอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับ decal นะครับ ผมใช้ decal น้ำของ Evo นะครับ ซึ่ง สามารถ ติดตามคู่มือได้เลยนะครับ เป็นเลขเดียวกันในคู่มือเลยนะ ก็ตัวนี้ผมว่าลายมันก็มันเป็นลายเล็กๆครับ แล้วก็แซมตามจุดต่างๆนะด้านหน้าอะไรเงี้ยสำหรับลายตัดเส้นนะครับ ผมคิดว่าลายตัดเส้นเนี่ยค่อนข้างตื้นนะ คือถ้าสมมุติคุณมือเก๋าพอผมคิดว่าน่าจะต้องย้ำลายให้เข้มมากขึ้นกว่าเดิมครับ ให้ให้มันร่องมันลึกกว่าเดิมนะ ก็อีกกับตัวแขนอะไรเงี้ยลายมันก็เลยมองเห็นแบบว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าส่วนตรงขาเนี่ยก็ค่อนข้างมีการเดินลายค่อนข้างเยอะนะ โดยเฉพาะด้านหลังอ่ะดูขาส่วนด้านหลัง ขาส่วนด้านหลังเนี่ยลายสวยเลยนะครับ ผมชอบมากเลยสำหรับตัวนี้นะสำหรับส่วนชิ้นส่วนอ่ะที่เรามองสีเป็นโลหะนะครับ ตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น decal น้ำนะครับ เอามาติดนะ แต่ว่าตัวที่มันให้มาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสติกเกอร์นะก็แต่ว่าถ้าเปลี่ยนมาซื้อ decal น้ำมาใส่ติดเนี่ยมันก็ผมคิดว่ามันติดแน่นกว่านะ คือสติกเกอร์ตรงส่วนตรงเนี้ยของผมมันลอกไปหมดเลยนะ ก็พอใส่ decal น้ำแล้วผมรู้สึกว่ามันติดได้แน่นกว่าเดิมนะ รวมถึงส่วนตรงพวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยตัวตรงเนี้ย ก็เป็น decal น้ำหมดเลยนะ สำหรับตัวนี้นะครับผมมองว่าก็ยังคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เพราะว่าตัวตัวเนี้ยราคามันก็ไม่แพงแล้วเนาะตัวนี้มันรหัส ศูนย์สองไงมันคือแบบ มันเป็นตัวแรกๆที่มันออกมาแล้วนะ ซึ่งก็ได้รายละเอียดที่เยอะกว่า เอช จี นะครับ แต่ว่าโอเคว่ารายละเอียดบางคนบอกว่าชอบของตัว Origin มากกว่านะ ตัวนี้ผมว่ารายละเอียดเยอะกว่า แต่ว่าตัว Origin มันก็แอบเท่กว่าเหมือนกัน แต่ตัว Origin จะไม่มีโครงในนะครับ ก็ เลือกเอานะครับ เอาตัว Origin ก็ได้หรือ RG ก็ได้นะ แต่สำหรับผมผมจะเก็บ ลายของ RG เนาะ ผมก็เลยว่าตัวนี้ก็ก็ก็เป็นที่พอใจสำหรับ แต่ถ้าอยากได้ตัวในส่วนที่แบบชิ้นส่วนของบริเวณตัวหน้าอกตรงนี้ให้มันสวยขึ้นกว่าเดิมนะ ก็มันจะมีตัวของ Johnny Raiden นะครับ ก็เป็น RG เบอร์ท้ายๆละ ตัวนั้นน่ะก็จะมีดีไซน์ในส่วนของตัวอกเนี่ยที่สวยงามกว่านะครับ อาวุธที่ให้มานะครับมี สาม ชิ้นนะ มีปืนเป็นเป็นปืนกลหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เป็นบาซูก้าหนึ่งอัน แล้วก็เป็นตัวขวานหนึ่งอันนะครับ ขวานจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเมทัลลิกนะ เป็นสีเดียวกันหมดเลย แต่ผมทาสีไปนะครับ ในส่วนที่ต่อยากที่สุดนะ ผมว่าน่าจะเป็นส่วนของไอ้ตัวเนี่ยไอ้ลูกปัดนะครับ ที่ร้อยตรงคอตรงเอวนะครับ ตรงขานะครับ แอบกังวลว่ามันจะหลุดด้วยนะครับ ก็เป็นส่วนที่น่าจะต่อยากที่สุดแล้ว ถ้าต่อไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ สำหรับ balance นะครับ สามารถวางตั้งได้นะ บางคนบอกว่าง่อย เออ แต่ว่า ตัวนี้ที่ผมได้มานะ คือมันสิบปีนะ ผมยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยง่อยเลย เพียงแต่ว่าไอ้ต้องปรับ balance ในการยืนนิดนึงนะ แต่ว่ามันยืนได้นะ เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเลย ก็การ renovate RG นะครับ แล้วก็พร้อมกับรีวิวเร็วๆนะของตัว Zaku ทู Char Custom นะครับ ก็ได้มีประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะต่อตัวไหนอีกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ